โอเคครับอาจารย์สวัสดีอีกแล้วนะ เมื่อกี้ก็เพิ่งสวัสดีไปชุดนี้เลย ไม่มีชุดเดียวผมไม่ใส่เสื้อ ก็จะวันนี้ก็ มันก็นั่นนะ ผมเป็นเด็กหลังห้องอ่ะงานก็ส่งช้าต่อจากคลิปที่แล้วยังไงอาจารย์ก็ได้ดูอยู่แล้วคลิปที่แล้ว บอกว่าไม่รู้จะส่งงานทำไหมตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว ก็เข้าเรื่องเลยแบบสอบถาม ความชอบส่วนบุคคลหรือแบบสามอันเลยนั่นแหละ ใส่ชื่อไปเลยนี่ผมก็ลองทำมาหลายรอบแล้วชื่อมันก็เลยขึ้นมา ผลไม้ที่ชอบอ่ะผมอยากกินส้มกับองุ่น แล้วผมก็ชอบสีดำ สีน้ำเงิน กดส่งไป นี่มันก็จะขึ้นมาว่าผมอะชื่อนี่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  แล้วก็ผมชอบ ผลไม้สองชนิดได้แก่ส้มองุ่น แล้วก็สีชอบสองชนิดได้แก่น้ำเงินกับดำกลับไปหน้าคำนวณก็กด ปั๊บนี่ก็กลับมาหน้าคำนวณได้เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิมเลย ไม่รอบนี้จะติ๊กสามอัน ปั๊บผมติ๊กมั่วเลย นี่มันจะขึ้นว่าสามสียิ่งใส่เยอะยิ่งขึ้นเยอะนะครับประมาณนี้ หน้าโค้ดเลย นี่ผมก็เปิดไปแล้ว จะชอบอะไรนะครับ ตัวของไอ้ฟอร์มนะครับก็จะเป็น ฟอร์มแบบ input text ไอ้ใช้แบบ text box เป็นตัวของ check box นะครับไอ้เขาจะเป็นผลไม้ที่ชอบก็จะเป็นชนิดของผลไม้ต่างๆนะพวกส้มทุเรียนกล้วยแตงโมองุ่นเนี่ย มันก็ใส่มาแล้ว ข้อ2ก็เป็นสีชอบนะครับมันเป็น check box เหมือนเดิมก็คือติ๊กเหมือนเดิมเอาง่ายๆก็คือจะเป็นสีต่างๆเขียนเอาไว้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็ไม่มีอะไรหรอกโค้ดมันก็ง่ายๆทีนี้มันก็ทดสอบที่2ของหน้า array นะ มันก็จะเป็น ที่เราเนี่ยชอบ มันก็จะขึ้นชื่อเรานี่สีที่คุณธนกิจนี่ผมใช้ชื่อธนกิจไปก็เขียน full name ก็ธนกิจ แล้วก็ผลไม้ที่คุณธนกิจก็จะขึ้นว่าธนกิจแล้วก็ชอบมีถ้าเราติ๊กไว้แบบ3อันก็ขึ้น3อันติ๊ก2อันก็ขึ้น2อัน แล้วก็ได้แก่ก็จะขึ้น ที่เราติ๊กไว้ นะครับก็จะมีนี่กลับไปหน้าคำนวณได้ นะก็จะไปขึ้นในตัวนี้เหมือนเดิมก็จะได้มาติ๊กเหมือนเดิมง่ายๆ ประมาณนี้ครับ ผมครับ